ประจำทุกเสาร์ครับ เพื่อเขาออกมาเล่น ตามสถานที่ที่กว้างๆหน่อยเพื่อผ่อนคลายความเครียดของเขาครับ รุ่นนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ตื่นเช้ามาอารมณ์ดีเขาจะอารมณ์ดี เพราะว่า ปกติได้มาเล่นน้ำครับ เดี๋ยวให้เขาเล่นน้ำไปก่อน ผมจะเข้าไปให้อาหารตัวเล็กมันนะครับ เป็ดรุ่นนี้เป็นเป็ดขุนครับ เป็ดขุนอายุ2 เดือน 3 เดือน ใกล้จะ3 เดือนแล้ว เดี๋ยวผมไปเก็บไข่เป็ดของเสานี่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเก็บไข่กัน ครับการวางไข่ของเขา ไข่เรากบดินไว้กบแกบไว้นะครับ มา ปกติให้เสาละ9 หน่วย 10 หน่วย เดี๋ยวเบิ่งเสานี้นะครับ จะได้จักหน่วย เดี๋ยวจะเริ่มค้นหาไปเก็บไข่ ตัวแรกครับ หน่วยเนาะมื้อนี้เนาะ น่าจะบ่อนแล้วครับที่จะมีเนาะ จะขุมกบดินกบไข่ไว้ 2 3 4 5 หก เจ็ด นะครับ ลักษณะเขา ถม เขาจะทับแก้วไว้แบบนี้นะครับ บางครั้งเราบ่สังเกตจะบ่เห็นด้วยซ้ำ เราต้องมาค้นเปิดเบิ่ง ตรงที่เขาเคยไข่ เขาจะไข่เป็นประจำครับ เขาจะไข่เป็นประจำ เราก็ค้นหาได้เลยครับ ตามจำนวนครับ ประมาณ เขาเคยไข่เท่าใด ออกสม่ำเสมอครับ ของผมเนี่ย ได้อยู่ประมาณมื้อละ 10 หน่วย 10 ฟองต่อมื้อ เดี๋ยวมื้อนี้มานับเบิ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ก็ 10 หน่วยคือเก่าครับ มาตรฐานของเขา อาหารของเป็ดไข่ รุ่นให้ไข่ก็เป็นหัวอาหาร อาหารไข่นะครับ เพื่อบำรุงรังไข่เขาให้สมบูรณ์ ให้ไข่ดก กินบ่หลายครับ 20 ตัวเนี่ย เดี๋ยวมาเบิ่งรุ่นน้อยกันนะครับ รุ่นน้อยนี่กินอาหารมันกินครับ เป็นอาหารลดต้นทุนครับ เดี๋ยวจะให้ข้าวเปลือก อาหารเสริมตอนเช้านะครับ กิน เขาจะบ่ค่อยกินครับ ให้อาหารแค่คาบเดียวครับ เป็ดไข่นี่ ง่ายครับ ไปนอน ไปนอนไก่ ไก่มาเลี้ยง เลี้ยงนำกัน มา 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 เด้ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิงรุ่นที่กำลัง กกไฟอยู่นะครับ ตอนนี้ พวก ที่กกไฟอยู่เนี่ย ลูกค้าเพิ่นก็สั่งจองครับ จะนัดส่งกัน วันพรุ่งนี้ครับ เนี่ยครับ รุ่นที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ เชิบ กกไฟไว้ เพื่อแข็งแรงครับ